เพื่อนๆคือแบบว่ามันดีมากเลย แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากเลย มารีวิวนะครับ บ้านใครมีก๊อกน้ำที่ใกล้กับอ่างมากอย่างนี้นะครับ เวลาล้างมือปุ๊บน้ำกระเด็น วันนี้เรามาแก้ปัญหาวิธีหนึ่งแก้ปัญหาได้คือไอ้นี่ครับ ตามท้องตลาดจะเป็น พลาสติกเคลือบโครเมียม แต่อันเนี้ยมันเป็นโลหะ ครับ มีน้ำหนัก นะครับถอดหัวก๊อกที่เป็นแบบนี้นะครับ ออก หมุนใส่ เกลียวมันจะหมุนยากหน่อย คือเราหมุนไปตรงๆเลย เราไม่ต้องเอียงตามก๊อก เสร็จแล้วครับ ปรับหัวได้สอง แสบนะครับ หมุนได้รอบทิศทางเลย จะล้างตรงไหนล้างได้เลย ล้างมือไม่กระเด็นแน่นอน ไม่กระเด็นออกนอกอ่างแน่นอนครับ เยี่ยมไปเลย